เมื่อฟ้าประทานให้เราเกิดมาแล้ว เราควรจะใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหน เราควรจะฝ่ามันไปให้ได้
หลาน หลานอย่าร้องสิหลาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุงเลี้ยงหลานคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ย อย่าร้อง
การกตัญญูคือลาภอันประเสริฐ Minecraft Story รับใช้ลุง เอ้ยเช้าแล้ว โอเค เราจะไป เฮ้ย เดี๋ยวคุณน็อต ลุงบอกว่าคุณน็อตเขาเอายายมาอยู่เลยใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ setting ก่อน setting ปิดแม่งให้หมดเลย เฮ้ย <coughs> ลุง
อะไร มีอะไรล่ะหลาน
คือว่าคุณยายเขามายังอะผมอยากเจอยาย
ไปดูสิเผื่อเข้ามาแล้วไป
โอ้โห อ่ะลุงกินอะไรยังเนี่ยเดี๋ยวผมเอาปลาให้อ่ะเดี๋ยวผมกินปลาก่อน โอเคลุง แล้วทีนี้ แป๊บนึงนะลุง ปึ๊บผมกินละลุงกินไป
ดีแล้วดีมากดีมาก
กินไปแล้วลุงเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปดูยายให้ โอเค เฮ้ย ประตูบ้านปิด เอ้ายาย เดี๋ยวคุณยายครับสวัสดีครับ
ว่าไงล่ะหลาน
โอ้โหยายทำไมเสียงยายเป็นอย่างนั้น
อ๋อคือว่ายายก็แก่มากแล้ว
ยาย จองโลงดีกว่าไหมเนี่ยเสียงแบบนี้
โอ้ยหลานปากเสีย
โอ้ยายไม่น่ารอดคืนนี้ผมว่ายายไม่น่ารอด คุณยาย ประชุบเหรอครับ อ่านถูกไหมไม่ใช่คุณยายชื่อประชุบใช่ไหมครับ
หลานรู้ได้ไงเนี่ย
ก็ผมอ่านบนหัวยายมันมีบอกโอเคยายคือว่าผมเอาอาหารให้ยายเอาไก่ดิบหาย ยายครับ
อะไรล่ะหลาน
คือว่า <laughs> เดี๋ยวผมมานะครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลุงยายกินไก่ดิบปะลุง
อะไรนะ
ยายเขาชื่อประชุบมั้งใช่ประชุบเขากินไก่ดิบลุงผมเอาไก่ดิบให้เขาผมให้เล่นๆเขาก็กินไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย หลานรู้ได้ไงว่าเขากิน
ก็อยู่ดีๆมันหายไปไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่า ยายไม่ได้กินแล้วจะไปอยู่ไหนอะลุง
เฮ้ยไปถามเขาก่อนเผื่อมันจะมีอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเผื่อแบบ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ปะโถมองโลกในแง่ดีสิหลาน ลุงก็รู้สึกว่าลุงก็สอนหลานมาดีนะทำไมหลานแบบโลกตื้นขนาดนี้ โอ้โหโลกตื้นเลยเหรอ โอเคก็ โอเคเฮ้ยเขาเป็นปอบปะวะลุง จะบ้าเหรอคุณน็อตเขาไม่เอาปอบมาให้หรอกไป เอาแล้วเบี้ยเลี้ยงที่คุณน็อตให้500เขาจะให้อีกไหม ไม่ให้แล้ว เขาไปไหนก็ไม่รู้ช่างเขาเถอะเอาเป็นว่าเขาให้ยายมาเป็นตัวแทนละมั้ง ยายนี่รู้สึกว่าจะมาจากที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละไป ประเคนยายเข้าไป ลุงอยู่ได้ไป แต่ว่าลุงไม่ยังไม่อิ่มเอาปลามาสัก5ตัวได้ไหมอ๋อได้2 3โอเค ลุงครับ ผมให้ลุงแล้วดีไป ถามยายเขานะโอเคครับโอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไก่โอเค ฮัลโหลยายประชุบครับ ผมขอถามอะไรยายหน่อยได้ไหมครับ ว่ามาเลย อันนี้พูดตรงไปตรงมาเลยนะครับยายเป็นปอบหรือเปล่าครับคือว่าบ้านเราก็ไม่น่าจะมีปอบเนาะ minecraft ไม่น่ามีปอบครับ เอาทำไมถึงว่ายายเป็นปอบล่ะ ก็คือว่าผมเอาไก่ไว้ให้ยายตรงกล่องใช่ไหมแล้วมันหายไปแสดงว่ายายก็ต้องกินใช่ไหมครับซึ่งคนปกติแล้วเนี่ยกินไก่ดิบไม่ได้ ยายบ้าหรือเปล่า ฮะ ยาย โอ้หลานไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าไก่นะยายเอาไปทิ้งแล้วเพราะว่ามันไม่สุก โอ้ย ยายก็ว่าอยู่ใครก็ไม่รู้เอาไก่ดิบมาให้ ยายจะกินได้ไงเหรอยายไม่มีเตาเผา อ๋อ ก็จริงของยายเนาะโอ้ผมตกใจหมดเลยนึกว่ายายเป็นปอบโอเคครับยายประชุบครับคือว่า รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ผมสร้างกับมือเลยนะครับโอ้ยห่วยแตกอ้าว เฮ้ย ยายพูดอย่างนี้ได้ไงผมอุตส่าห์สร้าง น้ำพักน้ำแรงของผมโอ้ยเดี๋ยวยายสร้างให้ดูหลาน หลานอะไรครับยาย วานแบบวานให้ไปตัดไม้หน่อยได้ไหมแล้วก็ไปหาเหล็กมาเพื่อทำ ถังน้ำยายจะสร้างน้ำพุหน้าบ้านเราแล้วก็สร้างบ้านที่นี่มาใหม่ยายไม่ชอบเลยโอ้ยแคบก็แคบทุเรศก็ทุเรศอ้าว ได้เดี๋ยวผมจะรอดูแล้วยายจะเอาไม้กี่ชุดครับ ประมาณสัก10ชุด10ชุดโอ้ยายพูดผิด10ชุดนะแล้วก็เอาถังน้ำไปหาเหล็กมา3อันแล้วก็เอาไปเผาแล้วก็คราฟนะฮะเอ้ย เอายายพูดนะฮะด้วยช่างเหอะไป หลานชื่ออะไรอ๋อผมชื่อแชมป์ครับ ใช่ผมชื่อแชมป์โอ้ชื่อมีราศีแล้วชื่อแชมป์ไปเดี๋ยวจะถามอะไรหน่อยอะไรครับคือว่าคุณลุงเนี่ยเขาชื่ออะไรนะ อ๋อแซนดิสครับเขาชื่อว่าแซนดิสครับแซนดิสนะครับอ๋อแซนดิส ดิสใช่ไหมโอเคเดี๋ยวว่างๆลุง ยายจะไปเยี่ยมลุงนะตอนนี้ยายต้องการบ้านใหม่มากเลย โอเคครับได้เดี๋ยวผมจะตัดไม้ไปให้ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่10 ชุดใช่ไหม64 บล็อก10 ชุดแล้วกูจะตัดที่ไหนวะเนี่ยยายเรื่องมากอุตส่าห์สร้างเอ้าชิบหายละ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย คือว่าขวานพัง ขวานฟ้าหน้าดำนะ ลุงคือว่ายายเขาไม่ใช่ปอบเว้ยแต่เขาแค่เอาไปทิ้งเขาบอกว่ามันไม่สุก เออ เอ้าคำเดียวเนี่ยนะ เอ้าอะไรของลุงวะ โอเคเดี๋ยวเราจะคราฟไอ้นี่ก่อน คราฟอะไรดีวะ คราฟขวานเนี่ยจะถามทำไมเฮ้ยไม่ใช่คราฟขวานคราฟที่ขุดก่อนดีกว่า เราจะได้ขวานเหล็กเอ้ยไม่ใช่ขวานเหล็ก <coughs> เราจะได้ขวาน ขวานหินโอเคไป นั่นไงหิน เฮ้ยว่าไงไก่ ฮัลโหลไก่ต้องมีไข่ถูกต้อง โอเคมันน่าจะมีเหล็กอยู่แถวนี้เนาะ ขอให้มีสัก3 อัน มันจะฟุกไหมเนี่ย ชาวแวบ โอเค ไปกลับบ้านเรา โอ้ยมันค่ำแล้วเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้ดีกว่าไปนอนดีกว่าเฮ้ยจืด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 เฮ้ยยายรู้สึกไม่มีไฟยายอยู่ได้ไม่ได้ไปถามยายก่อน ยายครับคือว่าไม่มีไฟวันนี้ไม่มีไฟยายอยู่ได้ไหมโอ้ได้แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้อง เอาไม้มาให้ยายนะเดี๋ยวยายจะทำทุกอย่างเองโอเคได้ครับ ยายครับ <laughs> ลุงเซนดิสเขาบอกว่าเขาชอบยายอ่ะ <laughs> จะบ้าเหรอโอ้ยพูดอย่างนี้ยายเขินนะเฮ้ยผมนะจริงๆ <laughs> โอเค แกล้ง ลุงแกล้งลุงโอ้ ยาย อุ้ยเดี๋ยวบ้านพัง เห็นไหมยายบอก กากมากอุ้ยขอโทษครับยาย โอเคผมเชื่อยายแล้วงั้นเดี๋ยวผมจะรีบตัดไม้มาให้ยายเลยนะโอเคครับไปนอนกัน <laughs> ยายโอ้โหยายพูดจริงด้วย อลิสว่า ไป ผมไปนอนแล้วนะ สวัสดีโอเคสวัสดีครับสวัสดี เสียงลุงแปลกๆเว้ย <laughs> ช่างเถอะโอเคนอนดีกว่า
เฮ้ย โอเค ลุงไปตัดไม้ก่อนเด้อ เอ้ยเดี๋ยว เราต้องครับ ไอ้ ลุงสอนเรามาตั้งแต่เด็กเลยครับไม่เป็นก็บ้าแล้ว เราต้องรีบตัดไม้ให้ยายโดย ด่วนด่วนไม่ใช่ด่วน โอเค โห10 ชุดเลยอะยายต้องใช้ให้หมดนะเว้ย เฮ้ยขอลดยายได้ป่าวะ แม่ง10 ชุดแม่งเยอะไปวะ ยาย อะไร ผมเอาชุดเดียวได้ไหมได้เอา ทำไมมันลดง่ายขนาดนี้ชุดเดียวนะยาย เอางี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแต่ว่าเอาถังน้ำมาให้ยาย ถังน้ำใช่ไหมโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยว เอาแล้วดินที่มันระเบิดหน้าบ้านนี่ยายเอาไงเนี่ย เดี๋ยวยายจัดการเอง โอเคได้ จัดไปครับ ตัดไม้เท่าที่เราจะตัดได้ดีกว่า ขี้เกียจเอาง่ายๆเลย โอเค ตึ๊บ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  เฮ้ย รู้สึกมีความสุขมากเลยได้รับใช้ลุงเนี่ย แม่ แต่ว่าพูดถึงว่าลุงเคยบอกว่าถ้าลุงตายไป เราก็เศร้านะ ไม่มีเพื่อนคุย ถึงแม้จะมียายก็เถอะ เดี๋ยวยายก็ต้องตายโอ้แก่หมดแล้วเอ๊ะอยากมีสาวสักคนจังเลยอ่ะ อยากมีสาวแบบ แจ่มๆอยู่คู่ชีวิต ไม่มีถ้าไม่มีเราคงต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องหญ้า ชัวร์เลย24เอาชุดหนึ่งก็พอละ เฮ้ย จะว่าไปแล้วเนี่ยลุงก็เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก ลุงใช้แค่นี้เรา ไม่เหนื่อยหรอก ใช่ อย่าไปคิดว่ามันเหนื่อยเขาเลี้ยงดูเรามา กว่าเราจะโต ไหนจะค่าอาหารค่าอะไรอีกโอ้ลุงนี่เก่งจริงๆเลย รักลุงมาก ใช่ไหมวัว เอ้ยไม่ใช่วัววัวถูกแล้วใช่ไหมวัว เอาเงียบ <laughs> วัวเงียบทำไมเนี่ยโอเค ได้42อันแล้วโอเค62 64พอ1ชุด <laughs> ทำไมมันลดง่ายขนาดนี้วะตอนแรกยายต้องการ10ชุด โอ้ยยายก็ใจดีเหมือนกันนะแต่ยาย เดี๋ยวจะรอดูว่าบ้านจะสวยไหมถ้าไม่สวยนะยายนะ เฮ้ยเอาไฟแช็กเผาบ้านเลย โอเค ตอนนี้เราได้56โอเค56แล้วเนอะ ตัดต่อ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ได้1ชุดแล้ว ยายบอกเอาเท่าไหร่ก็เอามาเท่าที่จะทำได้เราไปให้ชุดหนึ่งเลย โอเค ใช่ไหม โอเค เฮ้ย แต่จะว่าไปเราอยากให้ลุงมีแบบเมียใหม่ว่ะ คุณยายเขาก็หน้าตาดีให้เขาเป็นแฟนให้เขาเป็นแบบ สามีภรรยาดีกว่าไหมเป็นความคิดที่ดี นะครับ หาเมียใหม่ให้ลุงนั่นเอง ไหนๆลุงก็โสดแล้ว แต่จะว่าไปลุงมีแฟนป่าวะ ลุงเคยมีครอบเอ้ยไม่มีครอบครัวแล้วจะมีเราได้ไง โอเคงงแป๊บ โอเคเดี๋ยว ไอ้ดำ เดี๋ยวเรียกมันทำไมวะเดี๋ยวโอเคกินปลาดีกว่า กินปลาแล้วจะฉลาด โอเค ใช่ไหม ลุงครับเดี๋ยวผมต้อง อะไรวะ ป่าไม่มีอะไรลุง ร้อนอากาศมันร้อนช่วงนี้ อาบน้ำวันละ 2-3 รอบ กูไม่เห็นมึงอาบเลย เอ้า ลุงไม่ยอมสังเกตเองว่าผมอาบหรือไม่อาบ <laughs> ในนี้ไม่มีที่อาบน้ำ แต่จะว่าไปมันก็อาบได้แหละ <coughs> เว้นแต่เราไม่อาบแค่นั้นเอง ใช่ไหม ใช่ไหมอุ้ย เราอยากได้เหล็กมากเลยตอนเอ้ยนี่ไงเหล็กอู้เยอะเยอะเยอะจัดไว้เด็ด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  เฮ้ย นะ อะไรมันจะเร็วปานนี้สุดยอดสุโกย เฮ้ย ลุงคือว่ายายเขาชื่ออะไรวะ ยายประชุบอ่ะเขาบอกว่าให้ผมหาไม้มาให้เขาเว้ยแล้ว เอาถังน้ำไปให้เขาเดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านใหม่แล้วก็สร้างน้ำพุให้เรา อ้าวก็ดีแล้วดิ ใช่ใช่ครับดีดี เราจะได้มีน้ำพุเล่นนะครับ เฮ้ยดีใจจังเลย ดีใจสุดๆไปเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปขุดไอ้นี่ก่อน เราได้ไม้64แล้วแล้วเราก็ต้องไปขุดไอ้ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าเหล็ก หรือถ้าจะเรียกแบบตามภาษาเด็กก็คือ แร่เนื้อพอมันสีมันเนื้อ <laughs> โอ้ยแร่เนื้อแร่เนื้อไม่ใช่แร่เหล็กนะแร่เนื้อ สีมันสีเนื้อ เหล็กมันสีเนื้อจริงเปล่าวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบได้ คุยกับใครคุยคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ใช่ไหม เราต้องดูทางด้วยนี่เอาถ่านไปให้ยายเผื่อยายต้องใช้ เฮ้ยได้เลเวลด้วยสุดยอดเลย ค้างคาว มะนาวค้างคุดนี่หว่า มนุษย์ค้างคาว โอเค โอ้มะนาวอะไรอยู่ในถ้ำมะนาวคางคุดมนุษย์ค้างคาวนั่นเอง นะฮะจะพูดทวนทำไมวะเนี่ย โอเค โอ้พอละพอละ จัดมาดิจัดมาดิยายต้องดีใจแน่ๆเลย <coughs> โอเค เราต้องเอาถังให้ยายป่ะวะเนี่ย เฮ้ย เผาให้ยายก่อนดีกว่าเดี๋ยวยายบ่นอีกว่ากูไม่มีเตาเผาแล้วกูจะยังไง เดี๋ยวยายบ่นขี้เกียจฟังยายบ่น ดูท่าทางยายน่าจะขี้บ่น โอเค เผา3 อัน ฟับเอ้าไม่ใช่นี่มันโต๊ะครับ โอเคเผา3 อัน ว้าย เหนื่อยโอ้ย ลุงครับ
อะไร
ลุงตาสีเขียว ผมนี่เสียวตูดกันเลยทีเดียว
โอ้ยไอ้บ้า
ลุงครับ แขนลุงเป็นฟอง ขอลุงเป็นแฟน
ทุเรศ
ลุงครับ
อะไร
ไม่มีอะไร <laughs> แค่อยากจะบอกว่ารักลุง love love
เออลุงก็รักหลานเหมือนกัน อันนี้ลุงพูดจากใจเลยลุงก็รักหลาน
โอเคผมก็รักลุง เรา โรแมนติกมากเลย ลุงครับคือลุงชอบ ไปเห็นลุงเห็นยาย ประชุบยัง
เห็นแล้ว
เป็นไงลุง
ก็ใช้ได้ ก็โอเค
อันแน่อันแน่
เอ้ยอะไรจะมาแซวอะไร
อันแน่ ลุงชอบเขาก็บอกเขาไป
เฮ้ยมันไม่เลวขนาดนั้นหรอก
แล้วลุงไปหาเขาตอนไหนเนี่ย
ก็ลุงคานไปเมื่อกี้ แล้วก็กลับมาหลานก็มาพอดี
โอเคผมไม่เคยเห็นลุงเดินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างนี่ละเอ้ยไม่ใช่สร้างครับ อ่ะลุงต้องการเหล็กป่ะอ่ะผมให้
เอามาทำไม
<laughs> เอาไปดามขาลุงไปเผื่อลุงจะเดินได้ <laughs> โอเค ล้อเล่นล้อเล่นลุงโอเค ไปกี่โมงแล้ววะเนี่ย ยายนี่นะเดี๋ยวนี่ผมได้ถังน้ำนะยายต้องเอาน้ำไหม
ไม่ต้อง
เอ้ยยาย เสียงยาย อ๋อหลานคือว่า ผิดคิว ผิดคิวมีด้วยเหรอเสียงผิดคิวเนี่ยนะ
ใช่หลาน
ไหนขอดูของหน่อยสิ นี่ครับไม้64 1ชุดแล้วก็ถังน้ำครับ
โอ้เก่ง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 มากเลย
โอเค
เอาเก็บไว้ตรงกล่องนั่นแหละเดี๋ยวยายทำทุกอย่างเองเดี๋ยวยายจะไปขุดที่ขุดขุดเหมืองด้วยยายต้องการ ที่เผาแล้วก็โต๊ะครับ
หลานนี่แบบไม่ให้อะไรยายเลยยายจะเผาอะไรกินล่ะ โอเคได้ ผมให้แล้วนะ ผมให้ต้นไม้ด้วยผมให้ทุกท่านผมให้ทุกอย่างเลยนะครับเอาถ่านไปด้วยเผื่อยายต้องการใช้ประตูไปด้วยนะครับแล้วก็นี่ผมให้นะที่ขุดแล้วก็นี่นะ แล้วก็จะมีแค่นั้นแหละยายผมไปแล้วนะยาย โชคดีฝันดีนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวยายจะไปสร้างบ้าน โอเคยาย เฮ้ยคุณลุงแซนดิสเขาบอกว่าเขาชอบยายจริงเหรอ ยายก็รู้สึกว่าประทับใจลุงแกอยู่นะ เฮ้ยรักกันได้ครับรักกันได้
โอ้จะบ้าเหรอไม่เร็วกันขนาดนั้นหรอกเพิ่งจะเจอกันเอง
เฮ้ยผมเชียร์ไปแล้วครับ วันนี้นะครับ
วันนี้หลาน
โอเคได้ครับ โอ้เสียงแหล่มาก <laughs> โอเคลุงเฮ้ยเขาก็บอกว่าชอบลุงเว้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
พูดจริงครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงครับ
โอเค
เดี๋ยวฝันดีนะลุง ผมเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยทำมาทั้งวัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพรุ่งนี้เขาบอกว่าจะสร้างบ้านเสร็จพรุ่งนี้ เขาขยัน
เดี๋ยวลุงจะสร้างช่วยยายสร้าง
โอเคครับไปนอนแล้วนะ อันนี้เจอปืนนะ โอ้ นอน <sighs> มีความสุข